สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์นะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอ
รับลม
พระพรหมนะครับ อาจารย์นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ นี่นะครับ ซื้อตู้ไปแล้วเท่าไหร่ครับอาจารย์
59,000
59,500 บาทนะครับ ซื้อนะครับ มีคนถามเข้ามานึกว่าได้ฟรี
ซื้อ
ซื้อนะครับ เป็นตัวแทนติดตั้งตู้นะครับ 59,500 บาทนะครับ ได้กำไรจากลอตเตอรี่ใบเดียวใบละ 5 บาทกำไรลอตเตอรี่ชุดใบละ 10 บาทนะครับ แล้วก็ซื้อตู้เราแถมลิงก์เว็บแอปพลิเคชันให้ด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ต้องมาซื้อที่หน้าตู้ก็ได้อาจารย์สามารถนำลิงก์เนี่ยไปให้สมาชิกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับนำไปซื้อมือถือผ่านมือถือที่บ้านของเขาเองก็ได้
อ๋อครับ
แล้วเจ้าของตู้ได้กำไรเหมือนคนที่มากดหน้าตู้ ได้กำไรเหมือนเดิมดีไหมครับอาจารย์
ดีครับ
นะครับ อาจารย์ตั้งเป้าจะขายงวดละ1 ล้านใบ
1 ล้านใบ
นะครับก็ได้กำไรประมาณ8 ล้านถึง10 ล้านนะเนาะนะครับ ก็ถ้าใครเก่งเนาะถ้าใครเก่ง หัวคิดดีขยายจุดบริการที่มีชุมชนนะครับ
อืม
แล้วก็ประชาชนไปชอบเลข เช่นสายมู
สายโมตามวัด
นะครับ หน้าห้างหน้าเซเว่นนะครับ ไปขอเช่าหรือว่าหน้าร้านค้าที่มีลูกค้าเยอะๆนะครับ แล้วก็คนที่ดูแลตู้ก็ต้องเชียร์ด้วย ต้องเชียร์ด้วยนะครับลอตเตอรี่ของเราใบจริงทุกฉบับนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น ลงตู้กับเราใช้งานง่ายไหมอาจารย์บอกพี่น้องประชาชนหน่อย
ใช้งานง่ายครับในการนี้ในกดสามารถ
ครับ
กดเลขได้เลย
ครับ
จ่ายตังค์ได้เลย
ครับ
เลขก็เข้ามือถือของเราเรียบร้อย
ครับ
นี่เท่ากับเราซื้อโดยไม่ต้องเดินไปที่ไหนได้เลย
คือเป็นธุรกิจแบบเป็น partner ร่วม อาจารย์ก็ลงทุนซื้อแผงออนไลน์
ใช่
ทางบริษัทก็นำลอตเตอรี่ตัวจริงสแกนเข้าระบบทุกวันทุกวันนะครับ
ใช้แผงออนไลน์ อืม
ให้พอกับกำลังที่จะซื้อในวันถัดๆไป
กำลัง ใช่
นะครับ แล้วก็ตัวเลขก็ตัวจริง ๆ นะครับ พี่น้องครับ บางเลขดังก็ไม่มีนะครับ ต้องเรียนว่าอย่างนี้ ก็จะขึ้นเลขใกล้เคียง เพราะว่าลอตเตอรี่เราไม่ใช่ลอตเตอรี่ปลอม
ครับ
ถ้าปลอมเนี่ยต้องมีทุกเลข
ใช่
ใช่ไหมครับคือกดเท่าไหร่ก็คือต้องมีหมด
ใช่ครับ
เพราะงั้นเลขดังอย่างงวดที่แล้วเนี่ยเลขท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยดังมาก ก็คือ 1331เพราะท่านเป็นนายกคนที่31ดังมากนะครับ
อืม
แล้วก็3883ก็คือ
อายุ
อายุของท่านเจ้ามือวิลเลียม <laughs> นะครับ ก็วันนี้ผมบอกข้อมูลนะครับ ใครที่อยู่นครหรือภาคใต้ก็ติดต่ออาจารย์มาได้นะครับแล้วมากดที่ตู้ตัวจริงได้
อ่า
อาจารย์มีแผนที่ขยายนะครับ
ใช่ครับ
1,000 จุดนะฮะภาคใต้นะ
อืม
1,000 จุดนะครับ นี่ในทุนหัวของผมเลยนะครับ